สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มา ฝนตกได้สี่หามือ
ฮะ
หวกก็นี่ล่ะ
มันใหญ่ มันบ่ทันใหญ่ไม่ใหญ่เออ
เออ ต้องรออีกสักสองสามวันบ่
อาทิตย์หนึ่งผลแล้วเบิดอาทิตย์
แม่นบ่หวกกบแม่นบ่ยาย
หัวกบมันบ่ทันใหญ่
นี่พี่น้อง ตอนหวก
นั่นดูดูเลยล่ะอยู่ไม่ใหญ่ รู้รู้ได้ว่าอยู่แล้วมันบ่ทันใหญ่ ว่าสั่นหาเฮ็ดถึงแดง ใช่
เอ้า โอ้ยได้ก็บ่เกินสี่ห้าดอกเนาะ ได้มาหาสี่ห้า บ่บ่บ่ท่านออกเฮ็ดขมจักอยู่ใส่ พี่น้องโอ้ยกระปูก็มีอยู่สายหวกพี่น้องไปคือบ่เห็นโตหวกนี่บ่ นี่บ่หวก
อุ้ยมันยังน้อยอยู่
อืม อันนี้มันก็บีบขี้ไม่ได้
ลูกอ่อนลูกอ่อนเล็กเกินไป
มันเล็กเกินไปเนาะ
เล็กเกินไป
เออมันมากน้ำ
มันห่อนหลายเนาะ
อืม
หมาใครล่ะ
มาดิฉันนี่ล่ะค่ะ โอ้ย เลยพ่ออ๋อบ่จ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่งนี่ค่ะหวก
หลาย
ตัวหน่อยหลาย
มันหน่อยโพด
นี่
ขาวทองขาวขาวน่ะ
ดิ
อืม
เอ้ย ยังน้อยอยู่เธอ
หวยเอาอยู่บ่
เอา
หวกหวกมาสอนหวกพี่น้อง เพิ่นมาลองเบิ่งค่ะหน้าเพิ่นเพิ่นเห็นมันแลนสดสาดสดสาด
เบิ้ง
สอง เนื้อมันหน่อยเกินไปเอ้า
นี่ดี บีบมันโหลด บีบปีพร้อม
เขียด ไอ้แมงตับเต่านำพี่น้อง
อืม
โอ้ยมันยังหน่อยอยู่
ดูกระปูทางนี้ มันกระปูก็ได้ไปดอก
ถือกินจ้าสามสิบบาท แอนยี่สิบบาท
ซื้อกินมันก็บ่คือบวกนี่เฮานี่ติ
มันบ่คือหวกหน้าเขาแล้วหวกเลี้ยง
แม่นอันนั้นมันหัวเขาอันน่ะ
เออ
น่ะ นี่ดี
เอาปานเพิ่นเคยกิน
แม่งอีเตาน่ะ
นั่นจ้ามานี่ ตอนได้กระปู มาสอนหวกได้กระปูค่ะหวกมันยังโตหน่อยอยู่จ้ะ
เออปกติคืออีปีอยู่ อืม หน้าอันนั้นนี่บ่หน้าอันลำไยนี่เคยบ่ เคยไปสอน เข้าบ้าน โอ้ บ้านเขา บ่ วานยังเขาจะเกี่ยว
ใส่มาต่าง
อืม
ใช่
ลำไย
เอา
เสียงอีหยังเนี่ย
เสียงแม่งโทรศัพท์
แม่อันนี้บ่ เสียงแมงตับเต่ามันโห
อีกอาทิตย์หนึ่งเนาะว่า
ก็ได้ซ้ำนี่พี่น้องจ้ามันตัวหน่อยอยู่จ้ะ งานสอน
มันหลาย
อืม
พี่บ่ได้อยู่นะจ๊ะ
นี่
ได้อยู่เอา เอาเก็บ ขนามขวดนี่สิมีได้อยู่ได้
อายุมันตัวใหญ่มันต้องตัวใหญ่ตัวนี้มันยังสอนมัน เก็บกระปูพี่น้อง ต้องจับปูใดค่ะ
มาตาเจ
นี่บ่เลยเนี่ย
โอ้ยก็ได้อยู่ละเว้ย
โอ้
บ่หลายกันหน่อย
นี่นี่อะไรกัน
โอ้ยเห็นมันใหญ่กว่านี้เนี่ย โอ้ยเอามันโหลด
บีบแม่เราจะไปทีมลงรถบีบ
บีบขี่น้ำ
เอาบีบบ่เป็น
ขี้พ่อ
บีบขี่น้ำตัว
มันพระอยู่บ่ล่ะ
ทำอย่างนี้
บ่พระตะวัน
หาตะวัน
โอ้ย
ตะกอน
พระยังมันพระ
พระยังนั้นละ ไอ้อู้มกหนึ่งก็ว่า
มันบ่ได้พระ
ไอ้อู้มกหนึ่งก็ว่าหุ่นหวายแล้วนี่
อืม
บีบขี้นั่น
อันนี้ ตัวหนึ่งนี่พี่น้องหวก
จำตัวนี้สิมาถามหาพระ
มีวันโกนวันพระหรอกมันว่า ยำอยากมาก
แนวอื่น เองใหญ่กว่านี้ตัว
งัวเองซอยจุซอยจุคนตัววะ
อืม ภาษาหัวบ่
ภาษาหวกสิมาวันโกนวันพระแม่นบ่ เดี๋ยวพี่น้อง
อดพระอดเจ้าอุ้ยหันบ่
พี่น้อง เพิ่นสอน ไม่ได้ลงไป ได้ให้มึงเด้อจ้ะให้เพิ่นสอนขึ้นมาให้มึง น้ำมันหลายอยู่จ้ะซึ่งตอนนี้มันต้องน้ำโคลนเป็นหวกมันจังสิ เฮ็ดย่างมันสิผาด คำหน่อย คำหน่อยมันต้องได้ก้อนหมูต้องเฮ็ดเนี่ย หา ปูกับปูมาพี่น้องมา ไปดองมันนี่ ดองกระปูดองกระปู
โอ้ยจักใส่ขวด
หวกก็ได้กำหนึ่งโอ้ย ซ้ำนี่ละจ้ะพี่น้องจ้ามันบ่ได้หวกมันยังโตหน่อยอยู่ท่านมันโตใหญ่เดี๋ยวจะพามาสอนอัปเดตเมืองอีกเทื่อเด้อค่ะ
ฮะ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ มาสอนหวกค่ะ สวัสดีจ้า